เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาบริษัทเลินนะอนงจำกัดนะคะพร้อมด้วย สอง ผู้บริหารคุณเก๋วลังคณา Principal Director และครูฝ้ายศิริปิยานะคะในฐานะเจ้าภาพและผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด Junior Idol World ร่วมกันจัดงานต้อนรับน้องๆเยาวชนตัวแทนของแต่ละประเทศทั้งชายและก็หญิงนะคะรวมกว่า สิบห้า ประเทศ สี่สิบ ชีวิต ในการเข้าร่วมเวทีการประกวดเยาวชนนานาชาติ The First Junior Idol World เวทีระดับโลกสุดยิ่งใหญ่สานฝันเยาวชนที่มีความสามารถจากทั่วโลกนะคะ ให้ได้มาแสดงศักยภาพของตนเอง ภายใต้คอนเซปต์ Shine Your Way Everyone Can Be an Idol เพื่อชิงมงกุฎพร้อมสายสะพายนะคะ รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท ณ โรงแรมแมนดารินกรุงเทพ
อ่าวันนี้นะคะตอนนี้คือรอบแถลงข่าวค่ะ อันนี้คือการประกวด Junior Idol World นะคะ เป็นการประกวด รวมเยาวชนจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ ในวันนี้ค่ะ สิบ กว่าประเทศค่ะ ณ วันนี้นะคะ จริงๆมีมากกว่านี้แต่ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆ ยังไม่สะดวกกับการมาเข้าร่วมนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือมีทั้งหมด สิบ กว่าประเทศค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจที่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทุกๆประเทศให้เกียรติมาร่วมงานของเราค่ะ
อ่าเราก็จะแบ่งออกเป็นหลาย ๆ รอบนะคะ ก็เหมือนการประกวดผู้ใหญ่ทั่วไป ก็จะมีอ่ารอบเก็บคะแนน มีรอบ interview ถ่าย photoshoot รวมถึงอ่าวันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ ก็จะเป็นรอบ preliminary round แล้วก็ final ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นชุดราตรี มีชุดประจำชาติ มีการแสดงความสามารถพิเศษค่ะ การประกวดแบ่งเป็น สี่ รุ่นค่ะ ก็คือ Mini Miss Little Miss Miss Teen แล้วก็ Junior Mister ก็คือเอ่อเริ่มตั้งแต่อายุ สี่ ปีจนถึง สิบหก ปีค่ะ ก็พิจารณาจากความสามารถของเด็กๆเป็นหลัก รวมถึงบุคลิกภาพ เพราะว่าเวที Junior Idol World เนี่ย เราค้นหาเยาวชนที่มีความสามารถ แล้วก็สามารถเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนต่างๆได้ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่ารวมทุกๆอย่างค่ะ เพราะว่าการประกวดของเราเนี่ยไม่ได้เน้นในความที่จะต้องเป็นนางงามหรือนางแบบเสียทีเดียวนะคะ แต่ว่าเน้นเยาวชนที่มีความสามารถและสามารถเป็น idol เป็นต้นแบบที่ดีให้กับทุกคนได้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อย่างตามสโลแกนของเราก็คือ Shine your way everyone can be an idol ก็หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็น idol ในทางของตัวเองได้ในแบบที่ตัวเองเป็นค่ะ ก็ไม่ได้มี standard ว่าโอ๊ยจะต้องสวยจะต้องแบบสูง perfect แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นผู้ชนะได้ ภาษาอังกฤษเป็นเขาเรียกว่า common language ก็คือเป็น major language เป็นภาษาที่ใช้เป็นหลัก แต่ว่าเอ่อการประกวดเนี่ยส่วนหนึ่งก็ใช้ภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าน้องๆเนี่ยไม่สามารถจะพูดภาษาอังกฤษได้จริงๆ เราก็อนุโลมให้น้องๆเนี่ยใช้ภาษาถิ่นหรือว่าภาษาประจำชาติ แล้วก็อาจจะมีอ่ามีล่ามช่วยค่ะ